แป๊บ
ฟอยหลับให้สบายนะ พี่รู้ว่าเอ็งเหนื่อยไปพักผ่อนนะ
กูเอาดอกไม้ให้กัน ชึบ ชึบ
เออหลับให้สบายนะครับคุณฟอย ตอนที่คุณฟอยเป็นตำรวจจับฉันบ่อยๆก็ฉันขออโหสิกรรมให้นะครับ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับคุณฟอย
เช็ดโด
อะไรที่ไม่ดีก็ขออโหสิด้วยนะน้อง ขอให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีเนาะ อะไรที่ทำไว้ไม่ดีก็ขอโทษ ไม่ว่าตอนที่จะเป็นช่าง ที่กูต้องทุบต้องตีมึง หาเรื่องตีมึง หาเรื่องด่ามึง ขอโทษ ขอให้อโหสิให้พี่ด้วยน้อง
เออไม่มีอะไรพูดมากอะพี่ก็อยากจะบอกมันว่าหลับให้สบายนะครับ เพื่อนก็คือเพื่อน
พี่ปีพูดอะไรกับน้องไหม
หลับให้สบายน้อง คือเอ็งยังอยู่ในความทรงจำพี่ตลอดไปเว้ยน้อง น้องรัก
เออผมต้องบอกก่อน อันนี้เรื่องนี้ผมไม่ได้บอกกับใครนะครับสำหรับคนที่อยู่ในแก๊งแล้วเนาะ คือผมมองฟอยว่าเป็นคู่แข่งเรื่องการขับรถ ผมมาตลอด คือไม่ได้มองว่า คู่แข่งในด้านที่ไม่ดีนะครับ คือผมมองว่าผมอยากเป็นเหมือนฟอย ทุกครั้งที่ผมได้ขี่รถยนต์นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนน้องมันก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมพยายามขึ้นรถไปกับน้องบ่อยๆ เพื่อที่จะแบบเรียนรู้วิธีการขับรถนะครับ อันนี้
เชี่ย
เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมไม่ได้บอกกับน้องเหมือนกัน จนวันหนึ่งผมได้ลองขับรถด้วยตัวเองจากคนที่ทำงานดำไม่เป็นทำอะไรเลยไม่เป็นเลย จนผมมีคู่แข่งที่เก่งเก่งขนาดนี้ มันเลยทำให้ผมแบบ พัฒนาตัวเองได้ขนาดนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ สิ่งที่ฟอยฝันไว้ผมจะสานต่อนี้ครับ ผมครับ
ไอ้ก็คือจะขอพูดง่ายๆสั้นๆเลยว่า คือ สิ่งที่เองทำลงไปในวันนี้เว้ยคือมันแก้ไขอะไรไม่ได้ก็เถอะ แต่ถ้าเกิดว่าชาติหน้ามีจริงหรือ เองได้ไปเกิดชาติใหม่หรือเองคอยดูอยู่บนสวรรค์ก็ตามเว้ย เองต้องคิดให้เยอะกว่านี้และเองควรที่จะแยกแยะออกให้ได้เว้ยว่าอะไรผิดอะไรถูก
อืม
และควรปรับปรุงแก้ไขตัวเองเว้ย อืม
ตลอดมา และหมดเวลาแล้วเธอคง ต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึง